วิธีช่วยให้ก้าวผ่านอดีตที่เลวร้ายหรือความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจ เคยไหมคะ อดีตที่เลวร้ายหรืออดีตที่เป็นปมอยู่ในใจ แล้วติดอยู่ในใจจนเราไม่กล้าทำอะไร หรือเราไม่กล้าที่จะออกไปจากความรู้สึกนั้น มันเป็นความรู้สึกที่แสนเจ็บปวดแล้วก็ทรมานจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเรายังจมอยู่กับอดีตตรงนั้นไม่สามารถออกมาได้ ซึ่งวันนี้เราก็พอมีวิธีที่จะอาจจะช่วยให้ทุกคนก้าวผ่านจากอดีตที่เลวร้าย หรือความรู้สึกที่เป็นปมในอดีตได้ค่ะ ข้อแรกก็คือเขียนความรู้สึกที่เป็นปมในอดีตทั้งหมดที่ติดอยู่ในใจเขียนทุกทุกอย่างค่ะที่เป็นปมออกมาแล้วเขียนข้อดีของมันค่ะ ที่เราได้เรียนรู้จากมันว่ามีอะไรบ้าง และเขียนลงไปค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าอดีตที่เลวร้ายนั้นกลับมาทำร้ายปัจจุบันข้อเสียมากที่สุดที่เราจะได้รับคืออะไร และเรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างค่ะ ซึ่งมันจะช่วยคลายปมในใจได้นะคะ วิธีนี้ก็เราเคยทำมาแล้วนะคะ ก็ช่วยคลายปมได้ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้วเออเราก็มีวิธีรับมือ ซึ่งมันก็จะทำให้เราสบายใจ แล้วก็ไม่ติดอยู่ในหลุมพรางกับดักตัวเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันค่ะ ใช้ใจของเราค่ะ ควบคุมตัวเองรู้ว่าปัจจุบันนี้เรากำลังทำกิจกรรมอะไรบอกตัวเองทุกๆกิจกรรมค่ะ เช่นแปรงฟันอยู่ก็บอกตัวเองว่าตอนนี้แปรงฟันอยู่ ตอนนี้อาบน้ำอยู่ แล้วสังเกตตัวเองค่ะ ช่วงเวลาไหนที่เราคิดมากกับอดีต เช่น บางคนจะรู้สึกคิดมากกับอดีตเวลาที่ไปเจออะไรในเหตุการณ์เดิมๆ หรือเวลาไปเจอคนที่แบบหน้าเหมือนหรือหน้าคล้ายๆกับคนเดิมๆที่เคยทำร้ายจิตใจเราอยู่ค่ะ ถ้าเราเริ่มรู้จักตัวเองตรงนี้ค่ะ ทันทีที่เราไปเจอสิ่งที่มันจะกระทบใจหรือว่าทำให้เราคิดมากค่ะ เราก็จะต้องกำกับตัวเองทันทีค่ะ ด้วยประโยคที่ว่าตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ ตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่ หรืออะไรก็ได้ค่ะที่กำลังบอกตัวเองอยู่ค่ะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็ควบคู่กับวิธีที่สามก็คือควบคุมลมหายใจค่ะ โดยเฉพาะการฝึกควบคุมหายใจเข้า ฝึกควบคุมหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกลึกๆค่ะ เวลาเรารู้สึกกดดัน เวลาเราเครียด เวลาเราคิดมากค่ะ ซึ่งมันจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความดันโลหิต ซึ่งจะทำให้สมองของเรารู้สึกโล่งและปลอดโปร่งมากขึ้นค่ะ วิธีนี้เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราทำไปเรื่อยๆค่ะ จะช่วยให้เรานะคะ มีความเครียดที่น้อยลง แล้วก็มีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เมื่อฝึกถี่ๆและฝึกไปเรื่อยๆค่ะ มันจะช่วยให้เรานะคะกำกับตัวเองได้มากขึ้น รู้ว่าณเวลานี้กำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ ณเวลานี้กำลังแบบทำกิจกรรมอะไรอยู่ค่ะ แล้วก็ช่วยแบบดักจิตใจของตัวเองค่ะ ไม่ให้ฟุ้งซ่าน แล้วเจอกันใหม่นะคะกับ อ้อยฮาวทู ค่ะ มีความสุขและพัฒนาตัวเองไปด้วยกันในทุกวันนะคะ บ๊ายบาย